คนเฮา
เอาแล้วแล้วไผโทรมาอีกแล้วบัดนี้
ดูดแต่แท้
มื้ออื่นเนี่ยดูดแต่แท้มื้ออื่นนี่แรงมื้ออื่น
ดูดนมเลย
นม ข่อยบ่ดูดนมกล่องข่อยสิดูดนมคนโลดแหละ
ดูดนมนอนอยู่นะเลย
ข่อยน่ะบ่มีนมแล้วข่อยน่ะมีแต่เจ้าแล้วข่อยสิดูดแต่นมเจ้าแล้วข่อย
โอ้ย
ดูดทั้งนมเจ้าดูดทั้งนมกล่อง
โตมันสินัวเนาะตัวเนาะ
ฮะ โทรกลับเป็นไรแล้ว ไปแล้วไป แม่นแล้วฉัน บ่ไปบ่ได้สิจับดึงขึ้นโลดไปนี่ คำบ่ย่านแล้วแม่นแล้วฉันโอ้ยแม่นไปบ่อื่นนี่ดึงขึ้นโลด บ่ย่านก็บ่ย่านแหละสิดึงแขนขึ้นโลดแม่ยิงบ่หรือผู้ชายอันนี้น่ะ ผู้ชายก็ตามดอก เอามาให้มันย้ายงัวนี่
<laughs>
แฮงบ่มีผู้ง่ายย้ายงัวให้
ซื้อดอกเครื่องเนาะ
จักปีแล้วมันนั่น โอ้ย4-5 ปีมันก็ย้ายงัวได้แล้วว่ะ
ตกลักงัวลงกับพ่อนั่นเนาะ
เมื่องัวใช้ชนงัวฮู้ฮู้
ตกลักงัวลงกับพ่อนะ
เอ้าประชุมมาลงงานชิปนี่แล้วไผเจ้าถามว่าเขามาแล้วบ่มาแล้วบ่มาแล้วเด้นี่ เอาก็ถามอยู่ดอกเขาว่าเจ้าถามหาว่ามาแล้วบ่ยังบ่ได้มาตอนนั้นบัดนี้มาแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
ช่องคลิปแล้วจังนะ
ฮะ มาเพียง
เอียงประตู
โอ้เพียงปานเล่าเทิงว่าบ่จักฮอดความ
คือสิหายได้อันนี้
เว้าดังก็บ่ได้หายบ่
ผู้นี้นี่คือสิเว้าแท้แล้วตูเนาะ
ฟังไปนี่แล้วแม่นแท้บ่หรือว่าบ่แท้ก็
เมื่อมาเนาะประตู
คันมันมาแหละก็มันแท้
มือมา
จริงใจสาวนี่เว้าแท้สาวนี่
จังว่าแหล้วตามเบิ่งคือสิบ่พ้นนะ
อายุแค่2 ปีที่ประตู
22 ปี
ยังบ่เคยมีผัวติ
บ่ได้เอาจักเทื่อผู้ ฮอดบ่ได้ว่าฮอดนำผู้ชายมันว่าข่อยย้าน บัดข่อยนี่เด้
เนาะ
เฮ็ดให้เจ้าจังเว้าสิมาอยู่นำข่อยได้ จังว่านั่นแหละมันว่าใช้แน่นข่อยบ่หรือใด แต่ก่อนน่ะบ่มันว่าข่อยบ่ได้เว้านำไผแต่แม่ข่อยตายแล้ว บ่นำผู้ชายผู้สอน
เออ เนาะประตู
บ่แม่นเจ้าเปิดเจ้าเบื่อผู้ชายอันบ่เอาผัวบ่มันว่าก็บ่ได้เปิดเขาเว้านำคนโป๊บโลดมันว่า
อืม
ผู้ชายเว้านำอยากได้จังซั่นสิคนโป๊บโลดเขาบ่อยู่ต่อได้มันว่า
อื ม
เฮ็ดได้แล้วจังรู้จักประตูบัดนี้เราเบิ่งบ่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังบ่
ฮะ เบิ่งในชิปเขาเบิ่งชิปของ
เบิ่งผู้นี้
โอ้
พื้น
โอ
เราเห็นคลิป
ชิปของอัน
้เห็นในคลิปเนาะ
เราเห็นคลิปเนาะ
มันก็โทรศัพท์อันนี้แหละนี่
ก็เบิ่งของหมู่เบิ่งนำหมู่
เบอร์มือถือนี่แหละมัน
เห็นคลิปบอกตู้ได้เมียก็เลยโทรหา โอ้
มันเห็นนั่นเฮาอัน ว่าอันออกไปในชิปนี่นะแล้วมันเห็นน้ำมองพื้น
แมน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 
แล้วมันก็โทรมา เจ้าจะได้เจ้าสิเอาลีบ่ก็คือกันกับมัน สาวอันดูอันนี้แหละ อยู่รักเช้าแล้วนี่ก็
อืม
คันบ่ค่าน้ำท่วมนี่มาแล้วมันว่าก็สิไปหาเจ้าก็เห็น
โอ
โอ้น้ำท่วม
แล้วเห็นเจ้านี่
้ค่าน้ำขาดทางบ่ได้
ก็สิไปเอาโลด นี่นะ นั่นเพียงอีก คือวัดนี้แล้วมานำทางจะมีผู้ชาว นั้น มันอยู่ชวันลูกนึงมันน่ะ
อืม
คอยติดตามเจ้าอยู่คอยเห็นเจ้านี่อันนี้แหละตัวจริงป้าพ่ออยู่อัน นกเห็นหวาน
โอ้
โอ
มัน้ อยู่กับลูกมันลูกมันกับผู้ชายอายุประมาณ 7-8 ปีนี่ลูกข่อยมัน
อืม
เจ้าอยู่ใช้อันบ้านเจ้าอยู่ชวันอยู่ลักชีมันว่ะ
อืม
ชื่อมันก็บอกข้างแน่เฮือนเลขที่เท่านั้นเท่านี้เจ้าไปโลด
อืม
โอ้
คอยติดตามเจ้านี่มาหลาย เมื่อแล้ว
มาที่
ทีนะหลายเดือนหลายปีเลยไปเบิ่งคลิปเจ้า
อืม
โอ
เจ้าจะเอาไปโลด
้
อืม
เจ้าอยู่กับไผกับมือนี่อยู่กับพ่อ กับน้อง กับอ้ายเขาอยู่ในเรือน
อื
อืม
ม
เจ้าขันว่าเจ้าเอาข่อยได้นั่นไปโลดเจ้าบุตรี คนนั้นบ่ทันได้แก่ไปได้นี่อายุ30
อืม
คนนั้น บ่ได้ข่าวไปได้ดอกคนชี้ ดำแดงนี่แหละ
อื
ชี้ทองว่าฉันจะไป
น้ำแดง สองสีเนาะ
ม สาวดำแดงเนาะตัวเนาะ
หากคนนั้น บ่ได้จอยได้ผู้นี้นั่นตุ้ย
ตุ้ยบ่
ผู้นี้งามนะ
โอ้
กับผู้อันคนสิไปนี่บ่ได้คนบ่ได้ตุ้ยได้นี่นะ
ผู้ล้มอยู่นี่เนาะ
คุณน้อยบ่ประตู
บ่ได้ตุ้ย
เบิ่งพังเสียงก็คือสิงามอยู่หน้าตาตัว
ก็งามแล้วคนขาว
ฟังเสียง อื
อ่า
ม
คนขาวสูง
เจ้บ่มีรูปเนาะไว้ให้ FC เพิ่นเบิ่งนำตอนนี้
ถ้าเบิ่งบัดมา
หาเบิ่งตัวจริงเนาะประตู
เอาบัดมาบ่
ฮะ
ถ้าเบิ่งบัดมาตัวเนาะ
มาพุ่นแล้วมาเบิ่ง สิเป็นนั่นในใดก็มาเบิ่ง
เนาะ
สิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะตัวเนาะ
เมื่อใดก็เพิ่นสิมา
ยากดอก ไปมื้ออื่นนี่แหละเราก็มานำแหละบ่ยากดอกอันนี้ของเรา
เออสิไปมื้ออื่นล่ะสิเอาขึ้นมาเลย
บ่ได้มามื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นบ่มา
ส่งมาฮื้อ
มื้ออื่นนี่ไปฮอดแล้วก็แล้วสิไปนำเอาใน ไปชูเอามันอยู่เฮือนในตู้มันหัน
อื
เนี่ยไปนอนเฮือนพอเฒ่า
ม
แล้วไปเว้ากับพ่อเฒ่าแล้วก็มาฮื้อแล้วก็มานะ
แล้วก็ตกลงกันแล้วจังจะพามาเนาะ
แมลงนี่มันก็สิเอาเบอร์พ่อเฒ่าน่ะให้เฮาก็สิลบกับพ่อเฒ่า
กับพ่อเฒ่าซะก่อนเนาะ
ให้บ่ลูกสาวน่ะ เฮาก็สิเว้าได้นี่แหล้วคันว่าให้ตกลงให้แล้วสิไปเอา คันว่าโอ้ยบ่ได้แล้วว่าซั่นให้ไปเบิ่งนี่คนบ่ไปเด้อบ่เด้อคนในสวรรค์ในเชโนนี่ ไปเบิ่งนั่น ผมบ่ได้จะเบิ่งเล่าได้บ่ได้เบิ่งแต่ลูกสาวเจ้าได้น่ะสิเว้าได้นี่แหละคันว่าไปเอาแล้วคันว่าเจ้ามักแล้วเจ้าเอาได้แล้วเอาโลดได้อยู่
ตกลงกันเลยโลดเนาะ
ตกลงโลด ข่อยเว้าได้นี้ข่อยสิเว้าคันว่าโอ้ยไปเบิ่งซะก่อนน่ะบ่ไป แบบเป็นอีดาอยู่เชโปนนี่ ข่อยว่าให้ข่อยไปเบิ่งข่อยบ่ไปเด้อว่ามาโลดไปฮอดแล้วข่อยก็ เขาแนวคนเว้าเนาะมันก็มีว่าความเว้า คันข่อยเอาได้ข่อยก็ว่าโลดแล้วหั่น เอาโลดแล้วเอามาโลดแล้วบ่มันบ่มักเลยก็เว้าไปเท่านั้นนะก่อน
ได้บ่มักกันเนาะเจ้ามา
บ่มักแล้วเฮาก็เอาบ่ได้แล้วเฮาก็เว้าไปแนวใหม่ล่ะคือกันกับนี่ลงไปนี่ก็เสียก็อย่ามันนะเงินนำล้านนำใดนี่นะ บ่ยันเชียดอก ยันเชียก็บ่ไปแหละ
ไปสิปวดหมดหลายปานใดตุ
เงินล้านหนึ่งล้านปลายล้าน2 แสน
ไปกลับเนาะ
ไปกลับ ชื่อของอยู่ของกินไปในเฮือนเขานั่นครับชื่อเหล้าชื่อเบียร์ไปในเฮือนเขา ผมบ่แม่นนั่นชื่อของกินแน่
ไปเฮาไปหานี่ซื้อสู่กินเนาะ
นั่นแหละจังหวะ
สู่แขกสู่หยังมา
เช้ามาแล้วก็หมอเจ้าเฮือนบนนั้น บอกให้ไปนั่นก็ ลูกไผ่มันชมควรได้ลูกไผ่นะไปหาพันป่าได้เอียนชามโตพุ่นเอียนบักใหญ่ได้
โอ้
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ละเอียดนะ
ลูกไผ่
ลูกไผ่อันบอนเฮาไปเช่าเฮือนมัน
โอ้
มันก็ได้ลูกผู้หนึง แล้วตายอัน ลูกมันอีนายน่ะ ลูกอีลูกไผ่ ก็อยู่ผัวนั่นก็ ที่เฮ็ดดอกเลยนี่ผมนี่อยู่แต่ว่ามันอยากได้อันวานนั่นกันชีนี่ไปให้ ไปใส่ในเฮือนมัน ลูกเช้านั่นก็ ผู้หนึงน่ะเอาเจกได้
โอ้
เอาจีน
เอาจีน
ลูกสาวนะ
คนจีน
เพื่อนก่อ ก็ ที่ทำเพื่อนนั้นทำคอยนี่แหละ เพื่อนตัวนี้แหละเพื่อน
คน
ก็ได้ลูกสองเอาจีนน่ะหมอนั่นก็เป็นหัวหน้าอยู่ในอันนั้นแหละ หัวหน้าอยู่ในอัน ที่ปูนนั่นแหละหมอจีนนั่น แหละจักหลายไปได้บุแก่ หลายเติบได้
หลายเนาะ
โอ้เราได้ลูกเคยสองเคยเป็นได้ลูกตู้ได้ โอ้ลูกตู้อยู่ในตลาดไปคิดมันบ่แม่นดอกว่าเราสิขายนั่นขายนี่แม่นเงินขดองมันลูกเรา
กระดองลูกบ่
บัดนี้หมอผู้หนึ่งนะเอาแล้วได้ลูกผู้หนึ่งอันได้ลูกสองผู้นั้นน่ะ
โอ้
ปะกัน อันนั้นบ่แม่นคนจีนคนลาว
คนลาวนำกันเนาะ
บัดนี้ติดคนลาวอีกบัดนี้ อันอีอันลูกเราผู้ลูกสองคนน่ะ อยู่ท่าแขกคุณผู้บ่าวก็ได้พากเงินมาให้ จักมึดจักได้หลายแหละกันได้เลยคือว่า ชาวชาม10 ล้านผู้ใดหมอนั้นพากมาให้หมอนั้นก็
โอ้
สิมีเงินแน่พากมาให้ผู้เจ้าฮอดชาวชาม10 ล้าน
แม่นนะตู้มีเงินแน่นะ
ตะกี้ตัวเองว่ามันบ่ทันมีผู้เบายัง ก็จะมีเชียวอยู่ดอก มันมีผู้เบาแล้ว
โอ้
พ่อมันเองนะว่า ว่า บ่ทันมีผู้เบาแล้วเฮาสิเอาลูกเจ้า เพิ่นก็ถามได้ พอแล้วถามข้อยก็เว้าใหญ่ๆใช่เลยนะคงว่ามันทิดเบาเลยเนาะ มีผู้เบาเลย
<laughs>
เจ้าเอาได้หลายปานใดแล้ววะนี่เอาได้อยู่ตัวเองว่า50 ล้านกับคำ2 บาท้
โอ
โอ้เราว่า ข้อยเบิ่งจักก่อนเรามันว่าอันพ่อได้นี่นะ
เออพอพอเนาะ
ถ้าว่ามันบ่ตกลงกันแล้วข้อยสิให้เอาเจ้าเพิ่นบ่ได้พ่อเอามาเอามาด้วยแล้วว่ะ นั่นจังข้อยจนดึงอัน นั้นออกให้เบิ่งพุ่นแล้วใช้คอนั่น
เออใส่คอ
นี่เด้ว่ะชิ้นนี้2 บาทว่ะ ชิ้นนี้บาทนึงว่ะ
เออ
โอ้เจ้ามีปานนั้นเอาก็มีแล้วว่ะ ข่อยบ่เอาว่าเมียนั่นว่า คำเท่านั้นบาท เงินเท่านั้นแสนนั้นคันเงินนั่นได้อยู่คำนี่ข่อยบ่ให้ข่อยมักเบื่อแล้วข่อยให้เมียนะ แต่บ่ให้ก็ยังหลักของข่อยไป นี่นะนี่คือไอ้นี่นะ
อุ้ย
ข่อยเบิ่งซื่อๆคือข่อยไปเมื่อวาน นี่แหละว่าคันว่าข่อยบ่มี
อืม
ข่อยไปสิค้าจังอันขดองชั้นนั้น
อืม
ขายชิ้นหนึ่งก็เหลือแล้ว เว้าในนี่แหละ เว้ากันก็บ่ได้เฮิงดอก ประมาณวาง
ดีไปดีไปดี
10 เช้านาทีแหละค่อยก็
เออ
ไปลงมือ ก็มา
นอนทางตัวลืมมาฮอดบ้านเลยบ่
เมื่อนั้นนั้น
มือมาน่ะ
ค่อยก็นอนในบ้านเขาแล้วนอนเฮือนมอนให้ค่อยไปนั่นแล้ว
โอ้ตื่นเช้าแล้วมา
เมื่อเช้าแล้วค่อยก็มากินข้าวกินน้ำแล้วค่อยก็มา
โอ้
มันค่อยได้นอน
เดี๋ยวเราไปกลับคือตัวเอา
ในบ้านเขาแหละ
อื
แต่กี้นั้น
ม
โลกค่อยว่าคิดว่าคันว่าเป็นตาหมักตาเอานั่น ค่อยก็สินอนนำผู้เช้าแล้ว
โอ้
นอนนำผู้สาวเลยบ่
คิดนั่นนะไปเว่าตกลงแล้วค่อยก็
บ่คือขอนอนกันเลยเนาะ
เอาเงินเอาคำทอกให้เฒ่าแก่เนี่ยผมอยู่หั่นค่อยก็นอนนำมันแล้ว
โอ้
นี่ไปมันบ่เป็นตาชะแตกแล้วโยกสินอนนำมันหัวมันเพียง
บ่ได้เด้เนาะตู่
บ่เอาช้ำแล้ว
นอนบ่ได้เนาะ
อย่าว่าลองเบิ่งเป็นตาสแต็กก็ลองเบิ่ง
โอ้ เว้านะบ่เนาะ
นำบ่มักเนาะ
ของอันนี้มันบ่ร้องบ่เป็นได
ยันเพิ่นบ่ให้ร้องแล้วเนาะตู้ถ้าร้อง
อื ม
เจ้าน้อยเขาว่าเข้าประตูชู้ห้อง
แล้วมาเอาเลยเด้นี่ จุมือนี่คือแต่งตัวหล่อแท้จุมือนะฮะ
แต่ไปถ่ายดอนเดียวแท้ก็ยังเป็นโทษเขาพาดเจ้าชาชีพล้านชาวล้านเจ้าบ่มักแม่นบ่แหละ
โอ้
อืมแม่นเลย
อ๋อ
เสียให้เขาละล่าได้
โอ
แต่เป็นต้นได้เสียแล้วเจ้าเขาเอา
เดี๋ยวนี้บ่ได้ได้
้
เขาบ่ได้เขาบ่มัก
เขาเจ้าเข้าประตูชู้ห้องน่ะเจ้าบ่เอา
อย่าว่าเพิ่นชนเผ่าแล้วลองนั่น
อืม
ชาวล้านแม่นบ่
ได้ตัว
อืม
ควายตัวหนึงเจ้าก็ได้เสียให้เขาได้
เอ
กันนี้ผิดคนแล้วเนาะ
หันดอกข้อยสิบ่
อ
อย่า
นอนน้ำไผใช่บ่นี่นอนกับ
ค่อยคิดมาเบิ่งเห็นหมู่ไปเว้าจ้าถูกมันบ่ถูกตัวแล้วเว้าได้
อืม
ไปข่มขืนนั่น ผู้หญิงอะนะมันบ่เห็นลูกมันข่มขืนบัดนี้เชียชาวล้านหมูตัวหนึงหรือว่าอันควายตัวหนึงแม่นบ่เขาเอาน้ำเจ้าเชียเลยเด้แต่อึดเพียงได้เชโนนี่
อืม เป็นต้องได้เสียเนาะเนาะ
200,000 กีบนี่ละล่านี่ ชับเจ้าสิเฮ็ดขึ้นคือโตนลงใจก็ได้
อืม เอาแล้ว
มันสิฆ่าไปจัง
ขึ้นคือ
ธรรมดาก็พอแล้วบ่ได้ขึ้นขืนต้นลงก็ได้
เอาแล้ว เว้าแนวว่าอันนั้นแหละ
โหดแน่
มันสิไปคมยาน อันลูกเขานั่นให้มัน
โอ้
ประตู
เสียเงิน10 ล้าน20 ล้าน
ตู้ คือรอแท้ชั่วมือเลยตู้
อันใด
ประตูแล้วคือรอแท้ชั่วมือเนี่ย
เอาแล้ว
บริเวณนาลายมือนี่คือรอกว่าเก่าได้บาทนี่เด้อ
เฮ็ดไปแหมคนเฮาเนาะ
เอาแล้วแล้วไผโทรมาอีกแล้วบัดนี้
โอ้สาวนี่
เอากับผู้เก่าแล้วผู้ชาว
คิดฮอดแฮ
โอ้เอา
ข่อยนี่แหละ
งอีหลีสาวนี่นะ
ฮับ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 
แล้วครับทำไมครับทำไม
ฮับมาฮับมา
ไปมารอฮอดมืออื่นมือฮือบ่ได้เลยนี่
แน่ไหน ฮัลโหล
เอาเลย
เอาแล้ว
ชื่อนม
เอาเลย
เอาแล้ว
เอาชื่อไปเพียงนมน่ะ
ไปดีไปดี
มาโดนแล้ว
นมกอง
แต่พูดแล้วตั้งแต่พูดแล้ว
บอกกันแล้ว
ได้ดอกเงินกองก็เรียกว่านมมันอันนั้นนมเจ้าแล้วสิดูดนมเจ้าแล้วข่อย
ก็มา
เอาแล้ว
นะ
หัว
ดื้อ
ใจแล้วเนาะ
โอ้ย
เสียงหวานเนาะ
หัวก็ได้ดอกมื้ออื่นนี่นั่น
ดูดแต่แท้
มื้ออื่นเนี่ยดูดแท้ๆมื้ออื่นนี่แรงมื้ออื่นน่ะ
น้ำกล่องเนาะ
ดูดนมเลย
นม ข่อยบ่ดูดนมกองข่อยสิดูดนมคนแล้วแหละ
เอาแล้ว
ดูดนมนอนนอนอยู่หน้าเลยนี่อืม
ตึกแท้ตุ
มัน
เออ
ข่อยน่ะบ่มีนม้แล้วข่อยน่ะมีแต่เจ้าแล้วข่อยสิดูดแต่นมเจ้าแล้วข่อยน่ะ
เอาแล ว โอ้ย
เลย
ดูดทั้งนมเจ้าดูดทั้งนมกองมื้ออื่น
แจกชิ้นแล้วเราดูดนม
ตัวมันสีนัวเนาะตัวเนาะ
เออ
ว่ามันก็มา
ฮะ
เออ
บ่ครับ
โทรกลับเป็นไรแล้วบ่ได้ยังโทรนะ อันข้าเจ้าลงชิปข่อยได้นี่นั่นอย่าบ่ว่ามาก็ได้เขาลงชิปข่อยอยู่
ประมาณก่อน ประมาณ30นาที
มือหนึ่งนั้น ข่อยจนนั้น
เป็นอะไรครับ
ลังมือนั้น3-4 ชิป
สาย
3-4ใบผู้นั้นขูดให้มันนั่นไหน
โอ
โอ้้
อย่างน้อยมันว่าเบิดเงินแล้ว
อ่านอ่านแล้ว
เอาแล้ว
มันอันเก่านะ
เอาฮับฮับฮับอันเก่าก็ฮับ
เก่าฮะ
ฮับฮับฮับ
แล้วเสือกลางคืนน่ะข่อยจนปิดโทรศัพท์เนี่ย
โอ
หับได้ตู้เขาบ่หับผู้สาวเสียใจเลยตู้เอ้ย
้
อันใดเฮ้ย
ได้เฮ้ย เพิ่นว่าเพิ่นช็อตเพิ่นช็อตอันนี้
ฮัลโหล
โอ้เราให้เจ้าโทรกลับนี่
อืม เพิ่นโชว์เบอร์มา
ตัวเบอร์ยังไม่เข้าใจนะ
อืม
ลมยังบ่ทันหากินฮอดเด้ตู้ลมข้าวเดียวหนึงลม
โอ
คั
้
ดนๆเด้เขาก็ว่าบ่ซี่แหละ
นเฮาว่าโทรมันไปขึ้นฮอดมัน
โอ้
ยังบ่อยากขึ้นฮอดลมน้อยเดียวหนึง
ตู้เอาน้ำเย็นตู้
ขอบใจ
ก็ อ่า โอ้ อันนี้ แล้วเราโทรมาหาตู้เนี่ยนะ
สายตามกัน
มันโทรมาพี่
อืม อื
มันบ่ทันได้ปิด
ม
ยังไม่สูง
โทรมาหาพี่
ยังไม่สูงนี่
อืม
ผมนี้
แทงลงแห้งๆตุ จุบแทงลงแห้งๆโลดซักลงโลดเบิ่ง
ผมหัวมันนะ
ปึ๊บรถ
เออ
จับเป็นจับ
เออ เออนั่นแหละเออ
ล้วงหัวมันนะ
เป็นอะไรบัดนี้สดชื่นแน่
อันนี้ มันนั่นแหละ
เออเอา
แม่น
ผิดแหละ
ชื่อใหม่แล้วบ่
อ่านเลย โทรอีกโทรอีกโทรอีก
ให้ตู้โทรกลับแล้วให้ตู้โทรกลับ
ไม่เก่านะ
เออ
หมดก่อน บ่
โทรกลับนะถูกโทรเลย
โอ้มันก็สิเว้าหยังมันเว้าความเก่ามันน่ะ
ความเก่า คนเก่า
จักหน่อยมันก็ว่าชื่อนะมื้อนี้มากินอันใดอันใด
เห็นคนเนี่ย
ชื่อหยังก็บ่อื่นน่ะสิชื่อไปให้ดอกชื่อเบิดนั่นแหละ บอส
เงินเพิ่นเบิดแล้วเพิ่นสอดมาเนาะ
เบิดแล้วเบิดแล้วชำบ่ อันนี้
อยู่
เห็นบ่
หมดไวแท้
ไว้ก็เดียแท้
มืดไวอย่างนี้นี่
อัน กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับ โทรหากะโทรโลดกินข้าวกับหยังก็เห็นนี่นะ
กินแซ่บปิ้งเป็ด
เอา เอาแล้ว
เนาะ
มื้ออื่นละ
น่าจะเป็ดเป็ดเป็ดลายแต่ว่าเนาะ
ชำนี้ค่อยฮอดละบืนน่ะค่อยฮอดพุ่นละฮอดอัน นัก8บืนน่ะ
สิใส่นอนมาหลับหรือแมลงเนี่ยพ่อใหญ่ได้
เมื่ออื่นนั่นค่อยทิ้ง
เอามารับดีใจ
สงสัยอยู่นอนมาหลับแล้วดีใจแล้วผู้สาวให้ไปเนาะ
ดีใจ
ว่าแต่ผู้ใหญ่นะเฮาคือกันเลย
โอ้
ความหักใหม่นี่ห้อยมันธรรมดาเนาะใหญ่
เออเพิ่นจะได้บัตรเติมเงิน
จังหน่อยจังเอาจังหน่อยจังเอา จังหน่อยเขาเอาก่อนเจ้าได้ค่อยลงในชิปนี่เขาเห็นแล้วนั่น
เออ
เขาสิบอก
เออ
แม่นแหละ
เจ้านั่น
ทิใบได้เนาะ
เออ
จังหน่อยเขาก็
บอกในคลิปเนาะ
บอกในคลิปเขาขูดเอาก่อนแล้ว
บอกในชิปนี่พอดีแล้วพื้นเอาก่อนนั่น
อืม
เจ้าบ่เลินลาเลินลาก็อย่าดอกจังหน่อยจังเอาเด้อ
พ่อใหญ่คนหล่อจำเนาะ เออบ่ได้ได้พ่อใหญ่คนหล่อ
ยากดอก โอ้ยกลางคืนมานั่น
จะไม่ได้หลับคืนด้วยโทรมาได้เลยเนาะ
โอ้ เฮาบ่ฮับมันบ่ โทรอยู่หั่นแหละ กันโทรแล้วก็
เพิ่นบ่นอนบ่
เอาบ่ได้บอกไปจังดอกเป็นจังไดจังโทรมาขึ้นฮอด
โอ้
โอ้ยฮอดยังกระเดกกระดอ
หวานเนาะ
อันผู้ชาวเจ้านั่น
นอนรับบ่แบบนั้น
นะ
นอนบ่รับเลยเนาะ
อัน ชื่อนั่นใด ผู้อยู่ในหันนั่นเบอร์โทรมันใด เจ้าอยากเห็นหยังข้อยอยากโทรถามมันข้อยเอาแล้วเจ้านั่น
โอ้
บ่ให้มันพัวพันกับเจ้า
โอ้
บ่เป็นเจ้าชิดามันบ่ข้อยบ่ด่าดอกข้อยสิบอกมันว่าผัวข้อยได้ผู้นั้นผู้นั้นนั่นแหละยา
สิโทรบอก
นะ มันก็ถึงชิปบ่ดีว่ะ มันหักข้อยเบิ่งนี่มันบ่เป็นถึงชิปคน ไกลร้อย
แม่นแม่น
ใจเกินร้อยเลย
พุ่นแล้ว
สาว
120นี่เกือบสำเครื่องดื่มเลยนะ
ยังอีก30เนาะ
แม่น
เบิ่งกว่านี่คันไปนี่ ยาชูบแน่ให้พ่อมัน พี่แน่ วันนี้ไม่เท่าพวกมันให้กันบ่ให้ชื่อหยังได
โอ้ไม่เท่าบ่ฝากเนาะตูเนาะ
ชื่อหยังครับผู้อื่นเห็นบ่อีน้อยนั่นครับชื่อขนมเนี่ยเด้อ ไปให้ มันเองน่ะนุ่มช้อยแน่
โอ้
โอ้ยปานที่บ่พอ
มีแต่แบบไปเนาะเบิดสั่งแล้วเนาะ
มันไปฮอดแล้วก็จังชื่อกินกว่าปานชีบ่มีผู้ขายนะหมู่หั่นน่ะ
อืม อืม
จักมันสิเว้าไหนจังบ่มีแนวเว้าเลยแน่นอน
บ่แม่นหันข้าเราอยู่ใกล้บ่อันนี้ประตูถือไปให้
เออ
มันมีอยู่แล้วบ้านเนาะบ้านไหนมัน
ยันว่ามันอยู่หันข้าอยู่ไกลเฮือนลาวยันว่า
บ่มีเนาะ ของนั้นนั่น บ่
แต่แล้วก็จะได้ของฝากจากเจ้ากันเลยนะเออ
ได้ของฝากดีใจดิตู้เอ้ยได้ของฝาก
ได้ของขวัญปีใหม่
กลางคืนมาเนาะ เบิดแนวถามเลยเจ้านอนกับไผ
เอาเลย
เอาเลย
เอานอนผู้เดียวนั่นแหละเจ้ากอดหยังฉันเอา
เอา
เอาแล้ว
กอดผ้าห่มกอดหมอนก็แล้วโอ้ยก็อยากไปเด้เนาะ
อืม
เอาแล้ว
อืม
ไปในใดเอาไปให้เจ้ากอด
ท้าทายขนาดเนาะ
โอ้ย
อีตนเจ้าเด้
อ๋อ
มันว่าได้บ้านนี่โอ้
ท้าทายขนาดคำเบานี่
เจ้าก็เคยมีอยู่บ้านเจ้าไปให้คนกอดบ่แล้ว ค่อย แต่เว้าค่อยปบโลดว่า
อืม
เอา
ยันว่าว่า มาแล้วค่อยบายเบิ่งหยังเจ้านั่นมันชี้อันนั้นน่ะคนรู้จักดอกคนบ่ธรรมดา
โอ้
บายโลด
กดบังคับมาตำรวจบ่ใหญ่
บายเบิ่งโลด
ธรรมดานะประตูนะ
กดบังแล้วเนาะ
ไปเบิ่งฮู้แล้วเนาะ
บ่แม่นว่า
เบิ่งฮู้นางจับเบิ่งฮู้แล้วบัดนี้
บ่แม่นว่านั่นไหนวะ บายโลดมัน
มีการกวดเบิ่งอีกเนาะตู่
เออบายก็ฮู้แล้วตูเนาะ
ปลาฟังว่ายังมาให้ไผจับเลย
เอาแล้ว ยักไปชังผู้เคยได้ผัวบ่เคย
โอ
ฮู้โลดเนาะตู่
บายอยู่ฮู้แล้วตูเนาะ
้
ก็บายเบิ่งก็ฮู้จักแล้วเนาะ
แบบ
ยักไปชัง
โดยโดย
คือกันกับแม่ เขาได้ลูกใหม่นี่
เออ
อันแม่อันหัวเฉาเนี่ยนะ
โอ
โอ้
้
คันบ่เอาน้ำห้อนนั่นจุ่มมันอันเอาแพบจุ่มน้ำนี่มาคั่นนั่นนุ่มเนี่ยให้มันแป้งมันแตกแค่ก่อนนี่บ่ได้ได้ลูกก็บ่มีนมได้
โอ
โอ
ให้
้
ลูก้บ่มีฮอดนมให้ลูกกินได้
มันมาออกเนาะตู่เนาะ
เอาแล้วค่อยเอาเมียผ่านมานี่ผู้บ่ทันได้ ต้องจักนี้ก็มีได้
เอ
โอ้
ได้ลูกอยู่น้ำข่อยนี่ได้
อ
โอ้
แบบสดๆเลยอันบ่ตู่
นุ่มก็ เจ้าไปจับเบิ่งนุ่มผู้ชาวอายุ17 18นี่
เลยเขาใช้จับบ่บัดนี้
แข็งกระเดอยู่คือกันกับมัน ชังนี่แล้ว
มังนาวว่ะ
แป้งนุ่มมันบ่ทันแตกได้บัดเจ้ามาได้ลูกแล้วแม่นบ่
เออ อืม
ออกแต่ท้องแต่ใช่แล้วบัดนี้น้ำฮ้อนเขาต้มมันที่กินนั่นน้ำมัน แกนแดงแกนหยังนะ
อืม
เขาก็เอาแพ้นี่จุ่มน้ำมันฮ้อนแล้วเขาก็มาบีบขั้นนมเขามันแป้งนมมัน
บีบนมแป้ง
แป้งแตก
แตก
นมมันแตกบ่บัดนี้
ตัวเนาะ
มันจะเป็นนม
โอ
บีบ
เออ
ฉันนะ
แล้วดูดบาดเนี่ย
ฉันโอ้ย
้
โอ้โห
มันก็
แบบกระตุ้นเนาะตู่เนาะกระตุ้นให้อันนั้นมันออกอะเนาะ
แบบ โอ้ยเจ้าปันที่บ่เคยจับนมผู้สาว แขนแล้ว อะไรได้ หนุ่มผู้ชาวอันอายุ17 18
โอ้ชนนี้บ่เคยตัวเอ้ย
แต่คันนั้นค่อยป้าเมียไปนี่ไปพ่อผู้ชาวนี่
อ่ะ
บ่แม่นว่าค่อยสิไปเจาะยองยองกับผู้ชาวใด
ลูกเราเนี่ยบ่ได้เคยแล้วตู่เอ้ย อืม
ข่อยน่วงคอมาบายนุ่มดมแก้ม
เอาเร็ว
นั่นแหละเห็นบอกข่อยขึ้นไปเทปูนเมืองนองนั่น หมู่นั้นจับมา
ไวเลยได้มือเลยเนาะ
คอยดึงมารถแก่มานั่งตักคนนี้ หักนุ่มแถวนี้นั่นเว้าจ้าทูบ่แม่นเว้ากับเขาดอก
เออ เออ
โดยโดย
จำกันกับนุ่มแม่ลูกอ่อนช้ำลูกแล้ว
เออ
ของเพิ่นบ่ายตัวบ่ายเนาะ
โดย
แม่อะไร
บ่ายนุ่มเขานั่นของแนวเขาคันบ่
เออ